Aclara el cielo y tu caminito, bailan las llamas.
ดีครับ วันนี้ร้านนครรังนกของเราจะพาท่านเดินทางไป ที่ร้านของเราตาม ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สาม นะครับ ทีนี้พอท่านขับมาจาก อำเภอร่อนพิบูลนะครับ จะมาทางหลวงหมายเลขนี้ เห็นป้ายนครศรีธรรมราชนะครับ สิบสี่ กิโลเมตรอำเภอปากพนัง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร ท่านขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ขับตรงไปนะครับ ขับรถมาเรื่อยๆเราจะสังเกตป้ายนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกนาพุนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปอำเภอท่าศาลาเลี้ยวขวาไปอำเภอหัวไทรนะครับตรงไปนครศรีธรรมราชนะครับเราผ่านแยกนี้ตรงไปเลยครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่าติดไฟแดงรอสักแป๊บหนึ่งนะครับอันนั้นนะครับป้ายจะแจ้งว่านาพลุนะครับ ตรงนี้เรียกสี่แยกนาพลุ แยกนาพุมานะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่นานเราก็จะถึง แยกถัดไปนี้เขาเรียกว่าแยกหัวถนนนะครับ โอเค ยึดทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สามไว้นะครับ ยึดป้ายนครศรีธรรมราชปากพนังนะครับ ผ่านโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคใต้นะครับ ขับไปเรื่อยๆ ครับเจอสะพาน ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องอ่า ภาวะพะวงนะครับ <laughs> ข้ามสะพานไปเลย ครับหลังจากเราผ่านแยกนาพรุมาแล้วนะครับเราก็จะมาถึงแยกตรงนี้เขาเรียกแยกหัวถนนนะครับ เรายึดป้ายปากพนังนะครับ ถ้าเลี้ยวเลี้ยวขวาไปจะไปสงขลาหัวไทรอีกเช่นกันนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมือง นครศรีธรรมราชนะครับ เราขับตรงไป นะฮะ เห็นเห็นได้นะครับสองข้างทางเริ่มมีบ้านนกให้เราเห็นกันแล้วนะครับมีนกบินนะครับ ได้ไหมฮะ ครับผ่านแยกหัวถนนมานะครับเราก็ ขับตรงมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะแยก เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับตรงแยกโฮมโปรนะครับเรายึดโฮมโปรนะครับ ตรงนี้จะมีสามแยกอยู่นะฮะ แยกนี้เอ่อเรียกว่าแยกนาหลวงนะครับสามแยกนาหลวง ตรงไปไปปากพนังนะครับเลี้ยวซ้ายเข้านครศรีธรรมราชนะครับ พอเลี้ยวมาปั๊บ เราจะเห็นนะครับ เชลอยู่ด้านซ้ายนะครับปั๊มเชลด้านขวาโฮมโปรนะครับ ถนนเส้นนี้เรียกถนน พัฒนาการคูขวางนะครับ นะฮะ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆ ผ่านโฮมโปรมานะครับแล้วก็จะผ่านปั๊มน้ำมัน นะฮะ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ให้ชะลอความเร็วรถนิดหนึ่งนะครับ นะฮะ มองด้านขวามือไว้นะครับ นะฮะ มองด้านขวามือไว้นะครับ อ่าถึงแล้วครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ร้านนครรังนกครับ ถึงแล้วนะครับ ซอยปักซอยพดุงทรัพย์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่า เราถึงแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับแล้วก็มาถึงร้านนครรังนกของเรานะครับ ร้านนครรัง ของเรา จำหน่ายอุปกรณ์บ้านรังนกทุกชนิดนะครับ ยินดีที่ได้ ต้อนรับนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่มาเยือนที่นี่นะครับ และอย่าลืมนะครับ คิดถึงบ้านรังนกคิดถึงนครรังนกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ